สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อร่อยพุงนะครับวันนี้เราจะมาทำเมนูเปาทอดสอดไส้สังขยานะครับก็จะเป็นเมนูสร้างอาชีพอีกหนึ่งเมนูนะครับ เรามาดูส่วนผสมสำหรับทำแป้งกันก่อนนะครับเราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ350 กรัม น้ำมันพืช1ช้อนโต๊ะนะครับเกลือ1ช้อนชาน้ำเปล่า200 กรัม ตัวแอมโมเนียครึ่งช้อนชาผงฟูครึ่งช้อนชานะครับ ผงยีสต์เศษ1/4ช้อนชานะครับผมแล้วก็น้ำตาลทราย4ช้อนโต๊ะนะฮะตัวแป้งเปาเนี่ยรสชาติเขาจะออกหวานหน่อยฉะนั้นเราก็จะใช้น้ำตาลเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับผู้ช่วยของเรา M-Wrap ของที่ต้องมีติดครัวนะตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องถนอมอาหารป้องกันกลิ่นป้องกันฝุ่นและสิ่งสกปรกนะครับแล้วก็ที่สำคัญผ่านมาตรฐานนะครับได้รับรองนะฮะสามารถใช้อุ่นในไมโครเวฟได้โดยไม่เป็นอันตรายนะครับผมโอเคหลังจากที่เราผสมแป้งเสร็จแล้วเราก็จะใช้ M-Wrap ในการ แรปแป้งของเราเพื่อให้ขึ้นโดนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือผสมแป้งกันเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราเริ่มจาก ทำแป้งกันก่อนนะครับผม ใส่ตัว เกลือลงไปนะครับ ผงฟูนะครับก็คือลงส่วนผสมทุกอย่างลงไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลุกเคล้าแป้งแล้วก็ส่วนผสมให้เข้ากันนะครับเหลือแต่น้ำมันนะครับน้ำมันพืชไว้ลงทีหลังนะครับ แอมโมเนียนะครับผม ผงยีสต์นะครับ ผงยีสต์เนี่ยถ้าใส่เยอะเกินเนี่ยกลิ่นจะแรงนะครับผม ต้องใส่ในปริมาณที่พอดีนะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ คลุกแป้งให้เข้ากันก่อน แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำเปล่านะครับ นี่นะครับค่อยๆค่อยๆใส่น้ำลงไปนะครับ แล้วก็ คนให้แป้งกับน้ำเข้ากันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยนวดทีหลังนะครับ นะครับเราขอคลุกเคล้าแป้ง ให้เข้ากันก่อนนะครับ นะครับหลังจากที่เรา คลุกแป้งเราเสร็จแล้วนะครับประมาณนี้นะฮะแต่ยังไม่ได้ที่นะครับ เราก็จะใช้น้ำมันพืชนะฮะใส่ไปที่หลังนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะใช้มือนวดนะครับผมเพื่อที่ว่า ให้เนื้อแป้งมันเนี่ย เนียนกว่านี้นะครับ แล้วก็ที่ใส่น้ำมันพืชที่หลังเนี่ยเพราะว่าแป้งมันจะได้ไม่ติดมือเยอะด้วยนะครับผม อันนี้ล้างมือเรียบร้อยนะครับ เช็ดให้สะอาดแล้วก็นวดใช้มือนวดได้เลยนะครับผม แต่ถ้าใครไม่กลัวแป้งติดมือก็คือจริงๆน้ำมันพืชไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ใส่ส่วนผสมแค่นี้นะแต่นี้คือเรา ใช้น้ำมันพืชเพื่อว่าช่วยในการทำให้แป้งมันไม่ติดมือด้วยนะ นวดง่ายนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเราขอนวดแป้งแป๊บเดียวนะครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อแป้งกันนะครับ นี่นะครับเรานวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะทำแป้งให้เป็นกลมๆแบบนี้นะครับแล้วก็ พักทิ้งไว้นะครับผม ประมาณ4ชั่วโมงขึ้นไปนะครับหรือว่าถ้าใครทำตอนกลางคืน ตื่นเช้ามาทอดก็ได้นะครับไม่มีปัญหา นี่นะเนื้อแป้งก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะ ให้ดูนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาแรป แล้วก็เก็บไว้นะครับทิ้งไว้4ชั่วโมงนะครับผม ครับผมหลังจากที่เรานี่นะครับผสมแป้งเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาแรปแป้งด้วย M แรปนะครับผม นี่นะครับ ดึงนะครับ ให้ตึงนะ แล้วก็ ดึงด้านข้างนะครับผม เพื่อป้องกันอากาศเข้านะครับ นี่นะครับแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเราก็พักแป้งไว้4ชั่วโมงนะเดี๋ยวเรามาทอดแป้งกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผ่านมา4ชั่วโมงนะครับเราก็เอาตัวแป้งนะครับ ออกมาเนาะแล้วก็ เราใช้ตัวนี้นะครับผมแป้งนะครับแป้งอเนกประสงค์นะที่ทำเนี่ยนะครับ โรยไว้ก่อนเพื่อที่ไม่ให้มันติดนะ แล้วก็ ถูมือสักหน่อยนะครับผม นี่นะครับ โรยแป้งข้างบนด้วยนะครับจะได้ไม่ติดมือ โอเค ตอนที่เราจะทำเปานะครับเราก็จะแบ่งแป้ง นะครับ เป็นสัก2ก้อนเนาะ นี่นะครับ นี่คือ อันนี้คืออันที่เราจะทำนะครับเราก็จะ นี่นะครับ นวดแป้งนะครับแล้วก็ บี้ให้มันแบนนะครับ ความหนาสักประมาณ1 เซนก็ได้นะครับผม ให้ยาวๆอย่างนี้นะครับ โอ เค เวลาทำเปาก็คือเราก็จะแบ่งเป็น ชิ้นๆนะครับเท่าๆกัน นี่นะครับถ้ามัน ตัดชิ้นประมาณนี้ นะครับผมอยากได้ใหญ่แค่ไหนก็ ตัดเอานะครับ อันนี้เราก็จะทำชิ้น ประมาณนี้นะครับเวลาที่เราจะเอาไปลงทอดนะฮะเราก็จะยืดแป้งอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปตั้งน้ำมันก่อนนะครับ นี่นะครับเราตั้งน้ำมันนะครับเทน้ำมันให้ท่วมปาท่องโก๋นะครับผมเราใช้น้ำมันปาล์มนะครับปาท่องโก๋เราจะได้กรอบนะฮะ เราใช้ไฟกลางนะครับตั้งจนน้ำมันร้อนจัดนะครับผมให้ฟองอากาศเลยมันหมดก่อนเดี๋ยวค่อยลงปาท่องโก๋ลงไปนะครับ นี่นะครับพอน้ำมันได้ที่แล้วนะครับเราก็จะเอาแป้งนะครับผมอันนี้เราจะทำอันใหญ่หน่อยนะเดี๋ยวเราจะทำอันเล็กอีกรอบหนึ่งนะครับเวลาที่จะเอาลงนะครับก็ยืดอย่างนี้นะครับผม นี่นะ ยืดหน่อยยืดทั้งด้านกว้างแล้วก็ด้านยาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เปาตัวใหญ่นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ อีกเซตหนึ่งเราก็จะทำเป็นเล็กหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็นเปาออกสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม นี่นะครับ อยากได้รูปทรงยังไงก็ยืดอย่างนั้นนะครับผม อันนี้ก็ กลับด้านนะครับ เห็นไหมครับ พองสวยงามมากนะครับ เปาเรา ถ้าเป็นปาท่องโก๋ก็คือหมักแป้งคล้ายๆกันแต่ว่าลดน้ำตาลลงนะครับ นี่นะครับ พอมันพองอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเวลาเราใส่ไส้เนี่ยมันจะง่ายนะครับผม ทอดให้สีเหลือง สวยนะครับ แล้วก็ตักสะเด็ดน้ำมันไว้นะครับ พักให้เย็นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปใส่ไส้สังขยากันนะครับผม นี่นะครับ ทอดให้สีเหลืองทองสวยประมาณนี้ทั้งสองด้านก็ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปใส่ไส้สังขยากันนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราทอดมาแล้วก็จะตามนี้นะครับ ถ้าใครอยากทำให้สวยงามเป็นรูปร่างอะไรก็ ไปฝึกทำเอานะครับผมอันนี้เราได้อย่างนี้นะฮะ อันนี้เราใช้นี่นะครับ กรรไกรเจาะอย่างนี้เลยนะครับผม เวลา หยอดไส้ก็คือง่ายๆ เราก็ไส้สังขยานะครับ ใส่ตัวนี้ไว้ เวลาจะทำก็บีบใส่ไปเลยนะครับ นี่นะ ใส่เยอะใส่มากน้อยแค่ไหนก็ตามสะดวกนะครับผม นี่นะครับ เวลาทำก็ เวลาเจาะก็ประมาณนี้นะครับกรรไกรตัดได้เลย ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับกลวงๆหน่อยนะครับผม แต่ว่าแป้ง ข้างในหวานนั่นแหละใครใส่เยอะๆนี่นะฮะ ใส่แน่นๆนะครับผม น่ารับประทาน เดี๋ยวเราขอใส่ไส้แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อเปาของเรานะครับ เห็นไหมฮะเนื้อด้านในดีงามนะครับ รสชาติก็ดีงามนะ อร่อย นะครับเราให้ดู สำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมนะครับ ก็ลองไปทำดูนะรับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์นะครับ M Lab M Globe สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้า หรือว่าสั่งซื้อผ่าน LINE นะครับ @mmpcorp นะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปทานเปาไส้สังขยาก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ